ผมอะนะดูบอลเนี่ยผมต้องรอคุณเลยนะ
จริงป่ะ
ตีสามเนี่ยคุณไลฟ์สดเนี่ยไอชอบตอนด่าตอนตอนทำท่าเตะ
พี่ ผมมีความสามารถพิเศษในการดูหน้าคนรู้ว่าทีมคนนั้นเชียร์อะไรเลยผมกูไม่รู้ว่าพี่หอยเชียร์อะไรแต่ดูหน้ารู้เลยแมนยูร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าเนี้ยเขาได้หน้าแมนยู
หน้าเศร้าใช่ไหม
ไม่แต่หน้าแมนยูถูกป่ะถูกป่ะ
หน้าหน้า ใช่หน้ากูเศร้า
เห็นป่ะไม่ใช่มันเป็นโง่เฮง
เฮ้ยเอ้ยทำไมหน้ากูเศร้า
โง่เฮงแฟนบอล
หน้ากูหน้ากูรู้สึก
ถ้าหน้าผมถ้าหน้าผมคุณที่พรีเมียร์ลีกเป็นทีมอะไรถ้าหน้าอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้เชียร์อะไรนะให้อยากรู้ถ้าหน้าอย่างเงี้ยโง่เฮงนี่คือ
โหง่วเฮ้งนี่เหรอวูบ วูบหน้าเหมือนจิ้งจอกหน้าเหมือนจิ้งจอกวูบวูบแฮมตันวูบนี่มึงอ่าเหลียปุ๊บแล้วมึงมีตรงนี้เลย ยาวออกมามึงเชียร์วูบเออมึงเชียร์อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอไม่ไม่ไม่เชียร์พรีเมียร์เลย
ในพรีเมียร์ไม่ผมเชียร์ทีมเดียวเชียร์ทีมเดียว
เชียร์ทีมจูเวนตุสอย่างเดียวเลยอ่ะผมฟังประวัติคุณแล้วคุณชอบคุณชอบจูเวนตุสแล้วแล้วสมมุตินะให้คุณเลือกในพรีเมียร์ลีกสมมุติคุณคุณ
ใช่ สมมุติว่าต้องเชียร์
คุณสมมุติคุณต้องเลือก
เวสต์แฮม
เวสต์แฮมเพราะอะไร
แฟนบอลแม่งคือผมชอบท่าเรือเพราะผมรู้สึกว่าพอไปเชียร์ท่าเรือเรารู้สึกว่านี่แก๊งเราคือแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
กูสู้ได้เวสต์แฮมเป็นอย่างนั้นแฟนบอลเวสต์แฮมจะเป็นอย่างนั้นถึงแม้ทีมกูจะเล็กกูสู้ได้
อ๋อเหรอ อ
เวสต์แฮมอะแฟนบอลมันภูมิใจมากนะ
ื ม